วันนี้มีภารกิจมาเยี่ยมคณะนะครับ ก็ผ่านตึกฟิสิกส์ไปแล้วนะครับ นี่ก็ที่ ใส่ชุดนิสิตกันขาวๆกันเพียบเลยนะครับ ก็เพื่อนเพื่อนมาก่อนแล้วครับสองคน นั่นเจอพอดี นะครับ เพื่อนจองโต๊ะไว้ให้นะครับ เฮ้ยว่าไงไม่ได้เจอกันตั้งนาน โอ้โห
ไม่เจอกันตั้งนานครับ
ตั้งนาน มีสั่งรอเลยนะครับ
แน่นอนเลยครับ แน่นอนที่สุด
ไป ไปคณะสัตวแพทย์มาสองวันมีอะไรหรือเปล่าครับ
กินน้ำแข็งป่ะ
ฮะ
กินน้ำแข็งป่ะ เดี๋ยวคุณโคตร
เนี่ยครับ ตรงจุดนี้ก็แต่ก่อนเคยเป็นโรงอาหารคณะวิทย์เก่านะครับ เกษตรเท่าที่จำความได้มันก็จะมี เอ่อมีเพิงหรือเปล่าเนี่ย นะครับ มีหลังคานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ตรงนั้นนะครับที่อยู่ในเต็นท์น้ำเงินนะครับ ต้อง กดบัตรคิวนะครับ นี่มีเจ้าหน้าที่รปภด้วยนะครับ แล้วอ่าได้แล้ว เหมือนพนักงานฉีกฉีกตั๋วรถเมล์นะเนี่ย แล้วก็ เนี่ยเพื่อนครับเป็นขาขูดอยู่แถวนี้นะ อันนั้นเป็นตึกเคมีนะครับ แต่ละห้องมันก็จะมีเครื่องดูดอากาศนะครับเนี่ยต้องต่อท่อขึ้นไปข้างบนเนี่ย สมัยก่อนก็ ทำแลบกันอยู่แถวๆนี้เนี่ยครับ
โทรหาอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ โทรหาไม่อยู่ตรงนู้นไม่ใช่
เมนูของคณะวิทย์นะครับ นี่ฮะนี่เป็นอีกมุมหนึ่งครับ